สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ วันนี้ผมมีอะไรมาแนะนำนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่าครับ นี่ครับยอดอะไรครับ บางคนบอกว่ายอดชะอม ไม่ใช่นะครับ มันคือ ยอดของสตอนะฮะ สตอเวลามันผลัดใบปุ๊บเนี่ย มันไม่แน่ใจว่าเดือนไหนนะ น่าจะเป็นเอ่อนี่แหละช่วงช่วงฤดูนี่แหละ พอมันผลัดใบปุ๊บจะแตกใบอ่อนออกมานะครับ ก็ จะเห็นเอ่อเนี่ยยอดอ่อนแบบเนี้ย ต้นหนึ่งมีไม่เยอะนะ ยอดนะไปนับดูได้เลยครับแต่ละต้นเนี่ยยอดของสตอมีไม่เยอะมากฮะ ครับ ก็นี่เขาเขาเด็ดมานะ แล้วก็มาขายเป็นกำนะครับ กินได้ไม่น่าเชื่อเมื่อก่อนผมคิดว่ากินได้แต่ฝักนะครับ แต่ แต่คนทางใต้เขากินกับขนมจีนนะครับเขาเรียกว่าผักนอ ผักนอผักนอนะครับ กินกับขนมจีนอร่อยมากครับ ผมเป็นคนที่ชอบผักผักใบมากนะฮะพวกถ้าเกิดไปกินร้านอาหารที่มีถั่วผักยาวแล้วก็แตงกวานี่จบครับ ผมไม่กินครับ ไม่แตะเลยครับ เพราะมันเป็นเอ่อ มันไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกมันก็คือเราเราไม่ชอบอ่ะบางทีมันเป็นผักของตลาดนะผมชอบผักบ้านๆผักใบมากกว่าครับ นี่ครับสิบบาทได้ตั้งเยอะ เนี่ยดู นี่ สิบบาทนะได้เพียบเลยเนี่ยสิบบาทเนี่ย เยอะมากเลย ยอดอ่อนๆนะครับยอดอ่อนๆเลย ผมเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะไว้กิน แล้วเมื่อกี้ก็ เออไปไป โอ้อันนี้แนะนำนี้ ตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะ สองเดือนนะแล้วมั้งตั้งแต่ก่อนไปญี่ปุ่นนะฮะเอาเก็บไว้ในตู้เย็นไม่รู้เสียหรือยังพองๆๆหน่อยไม่น่าจะเสียเพราะเป็นปลาร้านะครับเดี๋ยวดูก่อน ปลาร้านี่กลิ่นมันจะแรงมากนะฮะ ไม่เสีย ไม่เสียครับ เขาเรียกว่าแจ่วบองนะครับปลาร้าครับ แจ่วบองปลาร้านะครับ พอมีแจ่วบองกินก็ต้องมีอันนี้ครับ ข้าวเหนียวครับ สุดยอด แถวนี้มีร้านขายข้าวเหนียวประมาณสามร้านนะที่บางเบิดครับนี่ ถุงละสิบบาท ซื้อมาสามถุงครับ เมื่อมีแจ่วบองมันก็ต้องมีปลาร้าเป็นของคู่กันนะฮะ นี่แหละครับสองอย่างแล้วนะ อ๋อมันมีผักนี้ด้วยอันนึงผักชี ผักชีนะ เดี๋ยวกินกับลาบนะครับ นี่เลยลาบ หกสิบบาทในถุงแค่นี้นะ จริงๆลาบนี่ทำไม่ยากนะครับ แค่เอาหมูอ่าหมูสับนะหมูบะช่อนะครับ มาลวกๆๆๆแล้วก็ใส่ พริกป่นใส่หัวหอมใส่ข้าวคั่ว มะนาวปรุงรสนะครับจบ ไม่มีอะไรยาก นอกจากว่าทำแบบครบสูตรนะที่มันจะมีหนังหมูมีเครื่องในนะอย่างนั้นอะยาก แต่ถ้าแบบนี้มันไม่ยากครับ อยู่ที่ว่าเราจะทำกินกันหรือเปล่านะ แต่จริงๆแล้วถ้าคนกินอาหารอีสานเนี่ยผมแนะนำให้ ให้ซื้อร้านคนอีสานทำนะครับ เพื่อนๆจะได้กิน เอ่ออาหารอีสานรสชาติ ดั้งเดิม นี่เสร็จแล้วเราก็กินเลย ข้าวเหนียวครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเกินสิบล้านวิวแล้ว ดีใจมาก แต่ไม่ได้ฉลองอะไรหรอกครับ คนติดตาม หมื่นหกพัน ขึ้นแล้วครับ เพราะได้เพื่อนๆนะครับที่มาช่วย ให้การสนับสนุนนะครับเข้ามาดูคลิป เข้ามาชมคลิปครับในช่องของ SunitJo Travel Channel ทำให้ช่องของ SunitJo เติบโตครับแล้วก็ มีคุณค่านะฮะ ก็ จะเพิ่มศักยภาพให้กับช่องนะครับ เพื่อ อาจจะได้มีคนรุ่นหลังๆตามเข้ามาดูนะครับ มีความหมายมากนะครับสำหรับการดูหนึ่งครั้งหรือว่าการกดติดตามหนึ่งคนนะครับ หนึ่ง subscriber หนึ่งไลค์หนึ่งเพื่อนนะครับผมเคย บอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับ บางคนก็แค่เข้ามาส่องดูนะฮะแล้วก็ไม่กดติดตามก็มีครับ นั่นคือส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มาเข้ามาส่องดูแล้วไม่กดติดตามนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือแฟนพันธุ์แท้เพื่อนพันธุ์แท้ครับ เขาจะกดติดตามให้ครับ จนมีวันนี้ครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ขึ้นแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนพันธุ์แท้คนนั้นด้วยนะครับ ผมไม่ทราบทั้งหมดหรอกครับว่าท่านคือใครนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศด้วยก็กดติดตามได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ จริงๆมันเช็คได้แต่ว่า ผมไม่ขนาดนั้นหรอกครับไม่ต้องเข้าไปเช็คอะไรมากมาย แต่รู้ว่ามีคนติดตามขนาด หมื่นหกขึ้นนี่ก็โอเคครับดีใจแล้วครับ หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปรุ่นหลังเนี่ย ยังไงก็ถ้าเข้ามาดูเข้ามาส่อง SunitJo Travel Channel นะครับรบกวนให้กด Subscriber ให้ด้วยนะครับอยากขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามนะฮะ ก็จะพยายามนำเสนอคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็คลิปที่มีคุณภาพให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ อันนี้กินไปคุยไปนะครับ คลิปของ SunitJo คือ อ่ามีหลากหลายครับไม่เฉพาะเรื่องของการกินอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่เจาะจง ไม่เจาะจงเน้นการท่องเที่ยว ก็ บางทีก็สอดแทรกเรื่องราวท้องถิ่นเข้าไปด้วยนะฮะอย่างเช่นเรื่องราวของบางเบิด การหาปูหาปลา การตกหมึก การทำหมึกกระตอยการอะไรพวกนี้ครับผมก็สอดแทรกตรงนี้ เข้าไปด้วย เพราะนั่นคือชีวิตจริงของ SunitJo ครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็อยากจะนำเสนอพื้นที่ของตัวเองด้วย ว่า ไอ้บ้านเมือง หรือว่าถิ่นที่เราอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ หลายคนในระหว่างนี้เข้ามาขอบคุณผมนะครับว่า เฮ้ย SunitJo นี่จริงๆแล้วดีนะคือ เขาจะนำเสนอ ความเป็นบางเบิดนะครับให้กับสังคม ภายนอกได้รับรู้นะฮะ ไม่เฉพาะในประเทศไทยครับทั่วโลกเดี๋ยวเขาเข้ามาดูก็เห็นนะฮะ สิบล้านวิวสิบล้านครั้งเนี่ยผมว่าคนจะรู้จักบางเบิดก็เยอะนะครับ เขาก็มีหลายคนมาขอบคุณผมนะครับโดยเฉพาะพวกแฟปลา เขาก็ให้ถ่ายให้อะไรครับ เพราะเราก็โปรโมท ให้กับบางเบิดแล้วก็ให้กับ แพปลาด้วยนะฮะโดยไม่ได้คิดอะไรนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับใครนะครับ ก็แค่นำเสนอนะครับ ผ่านช่อง YouTube Channel ที่เพื่อนๆดูนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรจริงๆครับ อืมอร่อย มันไม่ขมนะยอดยอดเนี้ยเข้าเรื่องนิดนึง มันไม่ขมเลยมันจืดๆ หลายคนไม่เคยกินนะครับ ยอดสตอเนี่ย มองดูคล้ายยอดกฐินนะ หรือว่ายอดอ่าชะอมแต่อย่างนี้ไม่ใช่ครับ เนี่ยงานมันไม่ต้องกิน หรือใครจะเสี่ยงกินก็ไม่รู้ <laughs> คนม้วนม้วนเข้าปากครับ กินกับลาบ กินกับน้ำพริกกินกับ ขนมจีนอร่อย ลูกค้าเพิ่งกลับไป สองบัสมาจากโรงเรียนนะฮะช่วงนี้โรงเรียนมาเยอะ อาจจะมีงบประมาณอะไรออกมานะครับ ผมไม่แน่ใจเขาเหมือนกันแต่รีสอร์ทนี้รับนักเรียนเยอะโรงเรียนนะฮะครูอาจารย์เนี้ย มา สัมมนาท่องเที่ยวดูงาน อยู่บนนี้เมื่อเดือนก็มาอีกสองบัส ก็มีงานยาวถึงสงกรานต์ครับมีวันนี้ว่างเว้นนะฮะ ใช้วิธีการรูดเอาเลยก็ได้นะถ้าใครแบบ ไม่อายนะรูด เดี๋ยวทำให้ดู แบบยอดเล็กๆรูดได้ ยอดใหญ่ๆอย่าไปรูดมัน อืม รูดแบบนี้ ไม่ไม่ได้บอกให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะแต่ผมทำให้ดูครับ <laughs> เวลาอยู่คนเดียวเอาเลยเราไม่ต้องอายใคร แต่อยู่ร้านอาหารหรือว่า ต่อหน้าทารกำนันอย่าไปรูดนะฮะ เดี๋ยวจะอายเขา ผมมีจองทัวร์ไป เมืองทวายครับ สิบคน คนละแปดพันเก้า คิดดูกี่บาทหลายตังค์นะ เกือบแสนครับทีนี้ ปัญหาผมคือสิบสี่ สิบห้า สิบหกโรงแรมเต็ม พอโรงแรมเต็มปุ๊บ โทรไปที่เอ้ยไม่ใช่เช็คในเน็ตที่ Agoda ก็ไม่ว่างที่ Booking ดอท คอม ก็ไม่ว่าง ให้เพื่อนที่เมืองทวายเช็คก็ไม่ว่างสรุปยกเลิก กดกดได้เงิน เสียดายมาก ตัวพร้อมจะเดินทางแล้วด้วยจะโอนเงินมัดจำนะให้แล้ว อันนี้ผมคุยภาพโดยรวมนะ หลายเรื่อง ก็เลย ไม่ได้มีการอ่า อะไรล่วงหน้าจริงๆอ่าลูกค้าเนี่ยเขาก็ควรที่จะ มีการจองล่วงหน้านะครับทัวร์อะไรก็ช่างครับ อย่าไปคิดว่า เราพร้อมแล้วเราไปไม่ใช่ครับบางที นี่แหละครับมันหลายปัจจัยในเรื่องของการท่องเที่ยว บางทีเราพร้อมแต่ สิ่งแวดล้อมไม่พร้อมอย่างเช่นโรงแรมอะไรเงี้ย โรงแรมเต็ม ร้านอาหารเต็ม เพราะเป็นช่วงช่วงท่องเที่ยวคนพม่าเขาเขาก็เล่นสงกรานต์นะครับอย่าลืมนะฮะเชียงตุง สิบสองปันนา เวียดนาม ลาวเล่นสงกรานต์นะฮะ กัมพูชาเล่นครับ เพื่อนๆไป search ดูในเน็ตได้ไม่ใช่เล่นเฉพาะในเมืองไทยครับสงกรานต์เนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะว่าความเป็นไทย ในอดีต มันใหญ่โตมโหฬารครับ ความเป็นจริงคือแบบนั้นครับประเทศสยามเพื่อนๆก็รู้นะครับ สยามประเทศน่ะ ก่อนที่เป็นประเทศไทยคือประเทศสยาม วัฒนธรรมไทยปกคลุมไปหมดทั่วละแวกนี้ Southeast Asia ครับ กินไปหลายประเทศครับเวียดนามลาว ขึ้นมาถึงประเทศจีนนะครับสิบสองปันนาเชียงตุง พม่า ไปถึงแหลมมาลายูครับ นั่นคือความเป็นไทยครับ แต่ว่าภาษาพูดภาษาเขียนอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าประเทศใหญ่ๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เขาถึงให้มีภาษากลางนะฮะภาษาท้องถิ่น ภาษาหลัก ภาษากลาง ภาษาพูดภาษาเขียนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตดูไม่ต้องดูอะไรมากครับ เพราะเรามีกี่ภาคสี่ยกตัวอย่างสี่ภาคพูดไม่เหมือนกันนะฮะสำเนียง แต่ว่า ความหมายใกล้เคียง ความหมายคือใช่เลยแต่ว่าผิดแค่สำเนียงการพูดนะครับอืมอร่อยมากพูดมากไปหน่อยครับวันนี้ อืม นานๆกลับมาจ้ำข้าวเหนียวอร่อย เด็ดมือ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ กับคลิป นี้นะฮะ ฉลอง ยอดการดูสิบล้านวิวด้วยการกินปลาร้ากับยอดสตอครับ ฉลองคนเดียวฮะ เกินสิบล้านวิวแล้ว ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆนะครับที่คนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับแล้วก็แอบส่องนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับที่จะกดติดตามให้สวัสดีครับ